จะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้น ถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดำเนินคดีได้ทันทีนะครับ
นะครับเรื่องของไอ้เงินสี่แสนล้านที่ไป ฝึกอาชีพไปขุดลอกต่างๆเนี่ยนะฮะฝึกอาชีพสร้างแรงงานเนี่ยผมว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านไม่ใช่ว่านักการเมืองจะมาแบ่งให้นักการเมืองกันเป็นเงินคนละกลุ่มคนละก้อนผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันสถานการณ์วิกฤตนะที่สถานการณ์ปกติก็แย่แล้วตอนนี้สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ไม่ได้ฮะล่าสุดที่ลำพูนเนี่ย นะครับ อบจ.ลำพูนเนี่ยปปช.ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วชี้แล้วนะฮะตอนนี้กกต.ลำพูนเนี่ยหลังจากที่ไอ้เรื่องของอ่า ถุงยางชีพบริจาคแพงแพงเกินเนี่ยนะครับแล้วมีจังหวัดอื่นด้วย ที่เครื่องขีดพ่นอีกนะฮะที่แพงเกินนะหลายจังหวัดเนี่ยกำลังถูกตรวจสอบนะติดตอนนี้ผมเห็นศาลพิพากษาติดคุกเป็นแถวเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะที่หุ้นส่วนทำการโหวตกันมาค่อนข้างจะ มากพอสมควร นะครับประเด็นที่มีการโหวตกันมานั้นก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับเรื่องประเด็นการทุจริตล่ะที่ผ่านมานักปราศัยนักพูดนักโวยวายเขาก็อาละวาดกันนะครับเรื่องของโควิด นะที่งบประมาณเรื่องของโควิด สิบเก้า ซึ่งปรากฏว่ามีการเอามาใช้ นะครับมีการเอามาใช้แล้วก็เกรงว่าจะมีการทุจริต นะมีการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นนะด้วยเงิน สี่แสน บาทซึ่งจะเอาไปทำการปรับปรุงเอาไปพัฒนาให้ความรู้กับเกษตรกรเนี่ยบางคนตั้งคำถามเงินตั้ง สี่แสน ล้านเนี่ย จะอะไรมากมายจะไปปรับปรุงอะไรมากมาย นะครับแล้วก็มันทำไมมันเป็นแบบนี้ นะครับมีการทุจริตหรือเปล่า นะครับขณะเดียวกันก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะว่า คือเรื่องของมีการเรียกร้องเงินนะค่าหัวคิว จะเอาคนป่วยเนี่ยหรือว่าเอาไปกักโรคตามโรงแรมต่างๆเนี่ยบอกว่าจะเอาลูกค้าไปส่งให้ก็คือทางรัฐจะส่งให้แต่ขอเรียกค่าหัวคิวเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ซึ่งผู้ประกอบการโรงแรมเนี่ยเขาโวยมานะครับแล้วก็เป็นประเด็นข่าว นะครับซึ่งสาเหตุเกิดจากรัฐได้อนุมัติงบประมาณนำคนไทยจากต่างแดนเดินทางกลับมากักตัว นะ ระยะเวลา สิบสี่ วันคาดว่าคนไทยจะกลับมาประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น คนเพราะมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคัดตัวเช่นโรงแรมขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการรองรับเพียงแต่ต้องผ่านมาตรฐานที่กำหนดอาทิมีขนาดโรงแรมใหญ่กว่า สองร้อย ห้อง นะครับพื้นไม่ปูพรม มีแอร์แยกแต่ละห้อง มีใบอนุญาตประกอบการโรงแรมโดยพบว่าที่ผ่านมาในพื้นที่พัทยาชลบุรีนะครับมีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับมีสถานประกอบการขนาดโรงแรมขนาดใหญ่ที่เข้าหลักเกณฑ์จำนวนมากนั้นนะฮะการกำหนดสถานประกอบการหลายแห่งนะก็มีซึ่งได้ไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น ห้องล่าสุดองค์กรธุรกิจ นะ ท่องเที่ยวอย่างสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองพัทยารวมทั้งสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีออกมาเปิดเผยว่าปัจจุบันมีกลุ่มคน ซึ่งไม่ทราบมาจากหน่วยงานใดเข้ามาประสานโรงแรมใหญ่หลายแห่งในเมืองพัทยา พร้อมกล่าวอ้างว่ามี เป็นผู้พิจารณาคัดเลือกโรงแรมให้ใช้เป็นสถานที่กักโรคนะกักตัวคนไทยที่เดินทางมาจากต่างแดนนะครับโดยคิดอัตราเนี่ยนะค่าดำเนินการเนี่ยค่าคอมมิชชั่นเนี่ยค่าหัวคิวเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าที่หัวรัฐจ่ายรายละ หนึ่งพัน บาทต่อคนต่อวัน
ที่ผมต้องนำเรียนตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมีกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับที่ไม่ทราบว่ามาจากส่วนงานไหนที่ปรากฏอยู่ในข่าวนะครับบอกว่าได้เข้าไปนะครับเรียก รับเงินในการที่จะ เสนอตัวให้เป็นโรงแรมที่จะใช้เป็นสถานที่กักตัวคนไทยที่กลับมาจากต่างแดน หรือที่เรียกว่า State Quarantine นะครับพูดง่ายๆคือจะไปขอหักหัวคิวนี่แหละครับ ซึ่ง นำเรียนนะครับว่าในเรื่องนี้ทางสบคนะครับโดยชุดย่อยที่ได้รับผิดชอบคือสปม.หรือศูนย์ปฏิบัติการด้านความมั่นคงซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบด้านนี้ทั้งในส่วนของกลาโหมมหาดไทยและกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศ เรายืนยันนะครับว่าไม่เคยมีหน่วยงานที่ออกไปทำหน้าที่ต่างๆเหล่านี้ในการที่จะต้องไปมีส่วนต่างหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับท่าน โรงแรมทั้งหลายที่เข้ามาต้องขอขอบพระคุณที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนคนไทยเราก็ซึ้งใจอย่างมากอยู่แล้วนะครับจะไม่มีการไปเอารัดเอาเปรียบใดๆทั้งสิ้นถ้าโรงแรมหรือหน่วยงานใดๆนะครับรับทราบแล้วก็เห็นพฤติการพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจากบุคคลกลุ่มดังกล่าวนี้แจ้งความดำเนินคดีได้ทันทีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้สบคโดยท่านผู้อำนวยการศูนย์ให้ความสำคัญเป็นอย่างสูงแล้วก็มีไม่กี่แห่งนะฮะที่ตอนนี้เราก็ได้เปิดเพื่อที่จะเพิ่มให้มีความเป็นหลากหลายอย่างที่เคยนำเรียนก็คือ Alternative State Quarantine หรือโรงแรมที่มีคุณภาพในระดับที่สูงขึ้นสำหรับผู้ที่มีศักยภาพแต่ว่าต้องได้รับการจ่ายนะครับค่าใช้จ่ายของตัวเองนะครับ
นะครับก็จะประสานเพื่อรับการคัดกรองและจะ ให้สามารถได้รับค่าใช้จ่ายจากรัฐซึ่งดีกว่าจะต้องปิดกิจการและแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในปัจจุบัน นะครับ ซึ่งนายธเนศ สุภรส สหัสรังสีรักษาการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรีเปิดเผยว่านะครับก่อนหน้านี้ได้รับการประสานจากหน่วยงานนะครับถึงนโยบายดังกล่าว แต่โรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งมองว่าค่าใช้จ่าย หัวละ หนึ่งพัน บาทแลกกับอาหารสามมื้อ ค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าดูแลค่าอาหารอื่นๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้ง สิบสี่ วันคงไม่คุ้มค่า ใช้จ่ายอยู่แล้วและหากจะเปิดรับนะครับก็จะทำให้โรงแรมเสียสิทธิที่พนักงานจะรับเงินประกันสังคมนะครับที่รัฐจ่ายในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งโรงแรมส่วนใหญ่จึงไม่ได้เปิดรับนะครับเขายังบอกอีกว่านะครับทางสมาคมโรงแรมไทยภาคตะวันออกสมาคมนักธุรกิจ ท่องเที่ยวพัทยาเองส่งชื่อโรงแรมที่สนใจเข้าโครงการไปแล้วจำนวน ยี่สิบ แห่ง ก็ไม่รับการตรวจสอบมาตรฐานอะไรแต่พบว่ามีคนนำคนไทยจากแดนแดนมาพักโรงแรมหลายแห่งในพัทยาซึ่งไม่ทราบว่ามีมาตรการตรวจสอบมาตรฐานอะไรนะครับที่สำคัญที่ผ่านมามีคนบางกลุ่มอ้างว่าเป็นตัวแทนจากหน่วยงานของภาครัฐ ไม่ทราบสังกัด เข้าดำเนินการต่อเข้ามาติดต่อยังโรงแรมโดยแจ้งว่ามีการพิจารณาให้ผ่านมาตรการนะครับการจัดตั้งเป็นโรงแรมนะว่าง่ายค่าใช้จ่ายก็ตามที่ว่าเนี่ยนะครับ ขณะที่สมาคมธุรกิจแล้วก็ท่องเที่ยวพัทยาเปิดเผยว่ามีกลุ่มคนลักษณะเดียวกันมาติดต่อขอหักนะฮะค่าหัวคิว สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแม้โรงแรมบางแห่งอาจจะไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดแต่ก็สามารถดำเนินการประสานให้ได้นะครับโดยมองว่าการทำงานของคนกลุ่มนี้ทำงานกันเป็นทีมมีใครเข้ามาส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่อย่างไรคงไม่ทราบได้ นะครับในขณะที่ที่ปรึกษาโรงแรมไทยภาคตะวันออก บอกว่ามีโรงแรมในเครือดูแลที่ดูแลนะครับเป็นโรงแรมขนาดใหญ่หลายแห่งซึ่งผ่าน มามีคนกลุ่มนี้เข้ามาติดต่อกันในหลายช่องทางแต่ด้วยราคาแถมมีการหักค่าหัวคิวอีกจึงได้ปฏิเสธไปและมองว่าไม่คุ้มค่ากับการเปิดบริการครบวงจร ขณะที่ ค่าตอบแทนเพียงหัวละ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น นะครับในขณะที่ที่ปรึกษาใน ทั้งนาย สับเพชร แล้วก็นายสินชัย ที่ปรึกษาสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวเมืองพัทยายังกล่าวอีกว่าเรื่องนี้อยากให้หน่วยงานภาครัฐ เข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจังว่าเป็นบุคคลกลุ่มใดที่กระทำการเป็นขบวนการ นะครับก็ชัดเจนมีไหมมีจริงไหมก็ตอนนี้ล่าสุดนะโฆษกรัฐบาลบอกว่าพลเอกประยุทธ์ให้ความสนใจอย่างมากและก็สั่งให้มีการสอบสวนเรื่องนี้เป็นการด่วน นะครับซึ่งผมว่างานนี้มีคนติดคุกอะ งานนี้มีคนติดคุก ในขณะที่ กระทรวงสาธารณสุขก็เต้นเลยนะฮะบอกว่าเกิดเรื่องอย่างนี้ได้ไงก็สั่งสืบสวนเช่นกัน เรื่องนี้สรุปนะ มีเหตุเกิดขึ้น โรงแรมก็ทนไม่ไหวเขาร้องทุกข์ นะครับผ่านสื่อมวลชนเป็นข่าวขึ้นมานายกสั่งดำเนินการทันทีนะรัฐบาลสั่งดำเนินการนี่คือข้อเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สอง เรื่องเงินเยียวยาจำนวนสี่แสนล้าน สี่แสนล้านเนี่ยเอาไปสร้างงาน ซึ่งให้ทุกกระทรวงเนี่ยมีการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีแล้วก็ผ่านงบประมาณไปแล้วเงินส่วนนี้ ปรากฏว่า มีการ คือฝ่ายค้านนะนักวิพากษ์วิจารณ์ทั้งเสื้อเหลืองทั้งเสื้อแดงโจมตีหนักเลยบอกว่ามีการวิ่งเต้นเอาเงิน นะครับให้กับบรรดาสสแบ่งโครงการกันไปทำจริงหรือไม่จริงนะถามผมผมเรียนจริง <laughs> ผมก็ทราบว่าจริง นะครับ ส่งให้บรรดาสสนะครับ เพื่อที่จะทำโครงการเหล่านี้นะสสนี่ก็ดีนะเวลาโควิด สิบเก้า นะระบาดขึ้นมาเงินสักบาทก็ไม่เอาบริจาคเข้าโครงการ ของมูลนิธิ นะของโครงการช่วยเหลือโควิด สิบเก้า ก็ไม่ทำนะไม่พอจะกินโครงการอีก นะแล้วตอนนี้เป็นยังไง นะฮะ ตอนนี้ปรากฏว่ามีการเริ่มให้สสได้ไปหางานมาแล้ว ให้หสไปหางานพวกใครพวกมันไปหางานไปเอาเงินส่วนนี้ นะ ไปก็เรียกว่ากินข้าวหัวคิวนะถ้าเป็นจริงตอนนี้อยู่ระหว่างอยู่นะอยู่ระหว่างอยู่ถ้าเป็นจริงมีการดำเนินการจริงพบการกระทำความผิดจริงผมเรียนนะติดคุก นะครับแล้วก็ผมคนหนึ่งเราไม่ยอมหรอกนะครับและจะเป็นปัญหาใหญ่เลย เป็นปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เลย นะครับ จริงๆเงินส่วนนี้ต้องไปทำอะไรบางคนบอกโอ้โหจ่ายเงินเกษตรกรตั้งสี่แสนล้านจะไปฝึกอาชีพฝึกอาชีพอะไร ผมเคยเรียนไว้ในหลักที่ชื่อว่าไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยยุทธการนี้ สิ่งที่ต้องทำคือกระบวนการการฟื้นฟูการฟื้นฟูต้องทำอะไรฝึกอาชีพเนี่ยฝึกอาชีพอะไร นะครับฝึกอาชีพสร้างงานสร้างงานอะไรทั้งสร้างงานทั้งฝึกอาชีพสร้างงานก็คือขุดลอกห้วยหนองคลองบึงในช่วงหน้าแล้งเพื่อรองรับหน้าฝน นะครับแล้วก็ขุดเรียบร้อยเป็นบ่ออะไรเรียบร้อยเนี่ยนะทำธนาคารน้ำใต้ดินพอทำเรียบร้อยเสร็จ ก็เอาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำธนาคารน้ำใต้ดินเพื่อป้องกันน้ำท่วม นะอันเนี้ยให้กรมชลประทานทำ นะครับส่วนเรื่องการฝึกแรงงานเนี่ย นะครับ เรื่องของการฝึกแรงงานผมเรียนท่านผู้ชมแล้วก็เรียนหุ้นส่วนนะครับ การฝึกแรงงานเนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องของขออภัยการฝึกเกษตรกรเนี่ย หรือก็ประชาชนคนธรรมดาเนี่ยคืออะไร คือการสร้างมูลค่าเพิ่ม คือปกติปัญหาของเราคือยางพารามันร่วงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเนี่ยมันต้องสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างปาล์มเนี่ยนะที่หุ้นส่วนแล้วก็ผมก็ร่วมกันน่ะแก้ปัญหาด้วยปาล์มเอาไปทำเป็นน้ำมันเพิ่มขึ้น พอไปน้ำมันดีเซลเพิ่มขึ้นมันก็ทำให้ราคาปาล์มอ่ะ จากถูกมันก็กลายเป็นแพงที่ผ่านมามันถูกก็เพราะว่าน้ำมันมันร่วงตอนนี้น้ำมันมันขึ้นมาแล้วทยอยขึ้นน้ำมันปาล์มมาขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆละ นะครับ เรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มคืออะไรนะจำได้ไหมฮะหุ้นส่วนคงจำกันได้นะผมเคยเรียนเลยว่าก็เอาไปทำที่นอนอ่าที่อ่าที่นอน หมอนยางปูพื้นสนามฟุตบอลเอาไปทำนมปลอมนำนมเทียมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยซึ่งผู้หญิงก็จะมีใส่อะไรของเขาเนี่ยเดี๋ยวไปลองทรงลองอะไรเนี่ย ซึ่งอันเล็กๆอันนึงผมถามว่าอันเท่าไหร่อันประมาณหกร้อยบาทแต่ยางใช้นิดเดียวนะฮะซึ่งให้เขาสร้างขึ้นมาผลิตขึ้นมา ซึ่งล่าสุดรัฐบาลได้ประสานงานเตรียมสถานที่ขายไว้แล้วโดยจะขายที่แมคโคร นะครับสินค้าเกษตรที่ตกต่ำต่างๆเนี่ยเอาไปขายที่แมคโครแมคโครจะถัดที่ให้ขายฟรี นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ควรดำเนินการแต่ตอนนี้ มีความพยายามที่จะเอางบประมาณส่วนนี้ซึ่งมาจากโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นเงินกู้ยืมเนี่ย นะครับ จะเอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัว ซึ่งผมเรียนนะใครทำเนี่ยนะมันบาปนะในเรื่องของศาสนาพุทธนะและใครทำงานนี้นะ ผมว่ามีคนร้องทุกข์อ่ะ มีคนดำเนินคดีตามกฎหมายแน่ๆเลย นะครับและที่ผ่านมาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะพอร้องศาลร้องที่ปปช.ปุ๊บเนี่ย ไปฟ้องสู่ศาลอาญาทุจริตปุ๊บนะฮะ ร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดคุกหมดเลยนะ ติดคุกหมดเลยนะฮะผมถึงเรียนไม่ล่วงหน้านะไม่ว่าคุณจะเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ว่าคุณจะเป็นรองนายกหรือคุณจะเป็นรัฐมนตรีเป็นสส ติดคุกเป็นแถวเลย ไม่มีเอาไว้นะ ปัจจุบันมีศาลอาญาทุจริตนะ นะที่เกี่ยวข้องกับนักการเมืองนั่นหมายความว่า ไม่ควรทำนะฮะและในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะท่านผู้ชมนะฮะ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเงินดังกล่าวมันมาจากการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู มันเป็นเงินช่วยเหลือประชาชนในยามลำบากเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจให้เศรษฐกิจกลับคืนมายังไปทุจริตอีก โอ้ผมว่าไม่ไหวอ่ะ อันนี้ผมไม่เห็นด้วย นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่าเป็นวิธีการที่รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหานะครับถ้า มีการลงมือทำจริง คนที่ซวยคนแรกคือพลเอกประยุทธ์ นะครับและก็เรื่องของอุปกรณ์และการทุจริตในกระทรวงสาธารณสุข อันนี้น่าสนใจนะ ล่าสุดท่านใหม่เนี่ยหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคนเนี่ยได้โพสต์ว่า เรื่องของการทุจริตในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่ นะครับถ้ารัฐบาลไม่อุดเรื่องนี้เนี่ยเนี่ยตอนนี้เริ่มปูดมาเรื่องโรงแรมแล้วเนี่ย นะฮะถ้ารัฐบาลไม่แก้ไขปล่อยให้มีการ ทุจริตขึ้นมา อยู่ยากนะครับผมเรียนให้ทราบมาอยู่ยากนะ แล้วก็ตอนนี้เรื่องของโรงแรมเนี่ยมันไม่ใช่ใครคนที่จะไปได้คนของเจ้าที่กระทรวงสาธารณสุขนั่นน่ะเป็นใครกันเองหรือว่าเป็นนายหน้าคนไหนกันเองยังไงก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับอันนี้หนึ่งเรื่องแล้วยังมีอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์ที่ใช้ พ่น ยาเนี่ยนะฮะซึ่งผมทราบว่าเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะผมรู้ชื่อด้วยใครเป็นคนเอาไปใครเป็นคนเอาไปเรียกเงินทั่วประเทศเลยหลายหมื่นล้าน นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลนะผมเรียนไว้ก่อนนะฮะมันจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับรัฐบาลเลยเนี่ยนี่ปูดมาเรื่องแรกนะยังมีอีก สองสาม เรื่องเลยล่ะ นะครับเงินมูลค่าก็สูงโควิด สิบเก้า มันลำบากยังมีการทุจริตกันอีกผมว่าไม่ไหวนะ นะครับเรื่องของยาอีกนะที่เอามาจากต่างประเทศอ่ะปัจจุบันไทยสามารถผลิตได้แล้วนะฮะ ได้ดีกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะฮะซึ่งสภากาชาดไทยในสมเด็จพระเทพเป็นผู้ดูแลเนี่ยก็สามารถสร้างยาได้แล้วนะ นะฮะแล้วก็มีการแถลงข่าวไปแล้วนะและเป็นประเทศแรกที่สามารถสร้างยาที่ต่อต้านไวรัส นะฮะได้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ นะฮะใช้ฆ่า ไวรัสได้เนี่ยประเทศไทยเป็นประเทศแรกเนี่ยที่ใช้ยาตอนแรกใช้ยาผสมผสานตอนหลังใช้มา ปรับปรุงและผสมกับเลือดตอนนี้ผลิตเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะนั่นหมายความว่า จะปล่อยให้เกิดการทุจริตไม่ได้ไม่รู้ว่าจะมาจากทางไหนก็แล้วแต่ผมในฐานะประชาชนก็มาเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะเรียนให้หุ้นส่วนทราบนะทุจริตไม่ได้หรอกนะครับไม่ใช่หมายว่าเอ้ยอันนี้เขาถูกแล้วบอกเขาถูกแล้วก็จะต้องไปบอกเขาทุจริตก็เรามาปกป้องนี่ไม่เอานะฮะไม่ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ผมว่าไม่ถูกอ่ะเพราะเงินเหล่านี้เป็นเงินภาษี เป็นเงินที่ เราเนี่ยมีการกู้ยืมจากประชาชนซึ่งผมให้คำแนะนำว่าต้องกู้ยืมจากประชาชนนะโดยการทำพันธบัตรนะครับจะมาสร้างหนี้เพิ่มเติมแล้วตรงนี้จะมาเอาทุจริตกันอีกก็ตายแล้วนะครับก็อยู่กันไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เรียนให้ทราบนะครับว่าผมไม่สนับสนุนนะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็ทำถูกแล้วในเรื่องของไปไล่เบี้ยพวกนี้ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเรื่องของไอ้เงินสี่แสนล้านที่ไป ฝึกอาชีพไปขุดลอกต่างๆเนี่ยนะฮะฝึกอาชีพสร้างแรงงานเนี่ยผมว่ามันมีความจำเป็นที่ต้องให้ถึงมือชาวบ้านไม่ใช่ว่านักการเมืองจะมาแบ่งให้นักการเมืองกันเป็นเงินคนละกลุ่มคนละก้อนผมว่าไม่ใช่เรื่องนี้มันสถานการณ์วิกฤตนะที่สถานการณ์ปกติมันก็แย่แล้วตอนนี้สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ไม่ได้ฮะล่าสุดที่ลำพูนเนี่ย นะครับ อบจ.ลำพูนเนี่ยปปช.ตั้งกรรมการสอบสวนแล้วชี้แล้วนะฮะตอนนี้กกต.ลำพูนเนี่ยหลังจากที่ไอ้เรื่องของอ่าถุงยางชีพบริจาคแพงแพงเกินเนี่ยนะครับแล้วมีจังหวัดอื่นด้วย ที่เครื่องขีดพ่นอีกนะฮะที่แพงเกินนะหลายจังหวัดเนี่ยกำลังถูกตรวจสอบนะติดตอนนี้ผมเห็นศาลพิพากษาติดคุกเป็นแถวเลย นะครับ ติดคุกก็ไม่ไม่ค่อยรอดอ่ะติดคุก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 ตลอดคนมีชื่อเสียงหลายท่านติดคุกนะผมเรียนให้ทราบนะฮะในภาคเหนือเยอะมากเลยติดคุกไปศาลอาญาทุจริตไม่เอาไว้เลยฮะ เพราะว่าพวกนี้โกงกินภาษีของประชาชนถ้าเข้าไปโกงกินก็อย่าเข้าไปเลยนะรัฐบาลต้องแก้ปัญหาโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์ต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้ดี นะครับการสั่งตรวจสอบเป็นเรื่องถูกต้องไม่ถูกต้องแล้วนะครับแต่สิ่งนี้คือข้อเท็จจริงนะผมยืนยันผมไม่สนับสนุนให้เกิดการทุจริตแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ตลอดมาทุกชีวีนั้นมีความหมาย ทุ่มเทกายดูแลรักษาปวงชน มาวันนี้ พบผ่านภัยเจอพายุฝน เราทุกคนพร้อมฝ่าฟันพยันตราย ในกองทัพไทยนี้ขอเราเป็นหน่วยกล้าตาย พร้อมพลีกายเพื่อพี่น้องประชาชน เราทุกคน จะสู้แม้ชีวาวาย เพื่อวันใหม่ สดใสหลุดพ้นโรคา